แล้วก็ปิดฝาไว้ครับผม นี่ปูนอกน้ำปลานะครับผมปูดองสูตรบ้านผมนะครับเพชรบูรณ์เนาะนี่ พ่อแม่ก็ทำมาอย่างนี้นะครับผม ทำให้กินมาแต่เด็กๆเนาะ สูตรนี้จะทำเช้านะครับดองเช้าเย็นกินได้เลยครับนี่ตากแดดไว้สักประมาณครึ่งวันตอนเย็นนำมากินได้เลยนะครับ สูตรนี้ ใครอยากทำตามก็ลองเอาไปทำดูนะครับอร่อยแน่นอนครับผมฟันธงเลยว่าอร่อยนี่ อร่อยแน่นอนครับผมประมาณนี้นะครับผม ทำง่ายๆครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Suraphong Channel นะครับ วันนี้ก็จะมาดองปูนะครับดองปูให้พี่ๆน้องๆดูนะครับผมนี่ ได้มาเมื่อคืนนะครับ อันนี้ผมจะเอาไว้ทำออดมันปู ทำออดมันปูไว้กินนะครับผม ใส่ตู้เย็นแช่ไว้กิน เป็นการถนอมอาหารนะครับ ส่วนอันนี้ผมก็คัดตัวแบบ เล็กๆประมาณนี้ครับผมไม่ใหญ่มากไม่เล็กมากกำลังดี นะครับตัวเมียตัวผู้คละเคล้ากันไปครับ ไซส์นี้กำลังดีครับดองเช้ากินเย็นนะครับ ดองน้ำปลาสูตรผม โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะเอาไปทำความสะอาดเอาไปล้างน้ำสัก 3-4 น้ำนะครับผมให้มันสะอาดสะอาดเนาะ แล้วก็เอามาดองกันเลยนะครับติดตามชมกันต่อไปครับ นะครับขั้นตอนแรกเราก็ทำการล้างปูนก่อนเลยนะครับผม ล้างสัก 2-3 น้ำให้มันสะอาดสะอาดแล้วนะครับผม ล้างปูกันก่อน ประมาณนี้แหละ นี่ผมล้างนี่น้ำที่3แล้วนะ สะอาดแล้วแหละ นี่ สะอาด โอเคครับประมาณนี้ นี่นะครับ วัตถุดิบที่เราต้องใช้นะครับผมก็มีกระเทียมนะครับกระเทียมทุบแล้วก็พริกโดดนี่พริกโดดเมียนะครับผมน้ำปลานะครับ น้ำปลาผมก็ใส่ชูรส ไป2 ช้อน ประมาณนี้นะครับ เอาปิดฝาผิดนี่ครับ จากนั้นเราก็นำปูนะครับผมนี่ปูที่เราเตรียมไว้นะครับนี่ครับนี่ ปูที่เราเตรียมไว้10 กว่าตัวใส่เลยครับผม จับใส่กันนะ นี่ ปูดองน้ำปลานะครับผม สูตรแต่ดั้งแต่เดิมพ่อแม่พาทำกินมาเนาะแบบนี้เลยครับ น้ำปลาก็ประมาณครึ่งขวดนั่นแหละครับเอ้า ใส่ไปเลยครับ ไป สูตรนี้ผมไม่ได้นอกน้ำแข็งเด้อ นอกน้ำปลาครับสูตรนี้ไม่ได้นอกน้ำแข็งบางคนเขาก็จะนอกน้ำแข็งเนาะ จากนั้นให้เราใส่กระเทียมนะครับนี่กระเทียมนี้ กระเทียมใส่ลงไปกระเทียมทุบ ใส่กระเทียมทุบลงไปครับมือผมล้างไม่เอี่ยมแล้วนะแล้วพริกสดครับพริกสดใส่ไปเลย อร่อยมากนะครับผมหอมกลมกล่อม เติมน้ำปลาอีกหน่อยก็ได้ครับไม่เป็นไร สุดยอดครับ แล้วก็ปิดฝาไว้ครับผม นี่ปูนอกน้ำปลานะครับผมปูดองสูตรบ้านผมนะครับเพชรบูรณ์เนาะนี่ พ่อแม่ก็ทำมาอย่างนี้นะครับผม ทำให้กินมาแต่เด็กๆเนาะ สูตรนี้จะทำเช้านะครับดองเช้าเย็นกินได้เลยครับนี่ตากแดดไว้ สักประมาณครึ่งวันตอนเย็นนำมากินได้เลยนะครับสูตรนี้ ใครอยากทำตามก็ลองเอาไปทำดูนะครับอร่อยแน่นอนครับผมฟันธงเลยว่าอร่อยนี่ อร่อยแน่นอนครับผมประมาณนี้นะครับผม ทำง่ายๆครับ ปูดองน้ำปลาครับ นี่สูตรกินเร่งด่วน ก็ได้ประมาณนี้นะครับผมนี่ใส่พริกไว้เพื่อความสวยงามแล้วก็อร่อยด้วยนะครับผมกินข้าวร้อนๆ นี่ ใครที่หาสูตรปูดองน้ำปลาอยู่นะครับผมเห็นสูตรนี้ก็อย่าละเลยอย่ามองข้ามนะครับลองทำดูนะครับผม ผมรับรองว่ามันอร่อยแน่นอนครับนี่ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ให้เรานะครับเอาไปตากแดดสักหน่อยนะครับผมนี่ ถ้าดองเช้าเย็นกินให้เราตากแดดสักหน่อยนะครับนี่แดดอ่อนๆแบบนี้ นี่ครับผม ตากแดดไปครึ่งวันตอนเย็นกินได้เลยครับผม ปูดองน้ำปลา สูตรสุรพงษ์เพชรบูรณ์นะครับนี่ <laughs> ให้มักก็เฮ็ดกินเฮ็ดตามได้เด้อแซ่บแน่นอนครับผม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปเนาะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ